พรรคนี้ดีเชื่อฉัน
แกแต่ฉันว่าอีกพรรคนึงน่ะเนี่ยเลื่อนไปสิโอ๊ยมันแกนโยบายมันโดนใจฉันมากเลยอะ
พรรคนี้นี่เห็นไหม
นี่ดีมากเลยแกจะแบบเฮ้ยอีกพรรคนึงอะน่าสนใจเหมือนกันนะฉันเลือกพรรคนี้อ่านแล้วแกฉันอ่านวนไปค่ะหลายรอบมากโอ้ยอย่านี่พรรคนี้ดีกว่าเชื่อฉันนี่นี่ดูไม่แกดูพรรคนี้ก่อนแกอ่านที่ตรงนี้นะให้ได้
โอ๊ย ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกายนิเทศศาสตร์ปี 2 ค่ะ
ค่ะน็อตเภสัชศาสตร์ปี 2 ค่ะ
อากาศดีๆแบบนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งนั่นก็คือการเลือกตั้งอบจ.อะไรคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์ค่ะ
อบจ.เนี่ยมีความสำคัญหลากหลายมากกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะต้องยกให้กับอบจ.เลยทีเดียว
แล้วรู้หรือเปล่าคะน็อต
คะ
ปีนี้นะคะมีผู้สมัครทั้งสิ้น3หมายเลขด้วยกัน
3หมายเลขโอ้โหตัวน็อตนะคะมีความพร้อมมากนะคะที่จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเป็นนิสิตจุฬาแต่เราอยากรู้จริงๆว่านิสิตจุฬาคนอื่นเนี่ยจะพร้อมเหมือนกับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้อง
ไปสืบ
ไปเจาะ
ไปค้น
ไปถามนะคะนิสิตจุฬาคนอื่นๆว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
อ๋อรู้จักครับผม
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่รู้จักครับ
ก็เคยได้ยินนะคะ
องค์การบริหารนิสิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
องค์การบริหารส่วนจุฬา
จัดกิจกรรมให้กับนิสิตนะครับผม
เหมือนดูแลคิดตัดสินใจแทนนิสิตหลักๆก็น่าจะเป็นเหมือน government เนาะ
ทำเกี่ยวกับกิจกรรมในมหาลัยหรือเปล่าครับ
อย่างที่ผ่านมาเคยเห็นแบบมีจัดกิจกรรมอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยชัดเจนนะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้จริงเหรอคะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ฉันขอโทษ
ก็พอได้ยินมาบ้างครับ รู้ครับ
อ๋อทราบค่ะ
ทราบค่ะ รู้แต่ไม่รู้ว่าแบบเมื่อไหร่
อ๋อทราบครับทราบไปแน่นอนครับผม
ตั้งใจทำงานนะคะ
อยากให้มีทิชชู่ทุกห้องน้ำค่ะ ขอเพิ่มรถป๊อปได้ไหม
ขอแบบที่อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นได้ไหมคะ
ดูแลเรื่องต้นไม้รอบจุฬาลงกรณ์ให้หน่อยนะครับ
ก็อยากให้มีการจัดสนามบาสให้ดีขึ้นอยากให้มีแป้นบาสมากขึ้นนะครับ
คุณจิ๋มคะคุณจิ๋มตอบด้วยค่ะ
ฝากให้จัดแข่งกีฬาขึ้นเยอะๆครับจะได้ส่งเสริมสุขภาพคนในมหาลัยด้วยครับ
เป็นแบบ men health อะไรอย่างเงี้ย โอเค
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้สมัครเบอร์ 3 นะครับ พี่ชายสุดหล่อของเรา เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อชาแนลนะครับ ผู้สมัครตำแหน่งเดี่ยวประธานฝ่ายวิชาการอบจนะครับ เบอร์ 3 นะครับ ชื่อพรรคของผมนะครับ ชื่อพรรคว่า CU Innovation นะครับ ตัว C ใหญ่ๆ แล้วก็ตัว U แล้วเขียนว่า Innovation นะครับ ซึ่งตัว I กับตัว O ทั้ง 2 ตัวใน Innovation นะครับ จะเน้นหนาขึ้นมา ให้มันเป็นตัวเลข 100 ได้สังเกตกันไหมครับ เพราะว่าในปีหน้านะครับ เนื่องในวโรกาสครบรอบสถาปนา 100 ปีของชาวจุฬาผมก็เลยคิดว่า เราจะมาแบบค่อยๆพัฒนากันอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องมีอะไรที่แบบเจ๋งๆ เป็น innovation ซึ่งทำให้แบบจุฬาเราก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยอันดับโลกครับ
นโยบายอะไรที่มันเด็ด แล้วแบบเราไปสู้กับเขาได้เลย
ผมขอเกริ่นก่อนว่าสมัครแค่เพียงตำแหน่งเดียวครับ คือตำแหน่งประธานฝ่ายวิชาการครับ เราจะโฟกัสเฉพาะวิชาการของชาวจุฬาเลยครับ part แรกนะครับ กิจกรรมทางด้านวิชาการ เนื่องในโอกาสปีหน้าครบ100 ปีแล้วเนอะแล้วก็จะมีจุฬาวิชาการด้วย จะเป็นงานที่ปังมากใหญ่มาก ผมเลยอยากให้เป็นงานที่แบบเจ๋งและยิ่งใหญ่แล้วก็แบบแตกต่างออกไปจากงานอื่น ส่วน part ที่2นะครับซึ่งสนับสนุน Facility ทางด้านวิชาการนะครับ คืออยากจะเปิดศูนย์การเรียนรู้ให้นิสิตได้เข้ามาอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมงนะครับ ในช่วงระยะเวลาใกล้สอบ ส่วนอันที่ 3 นะครับ อันนี้เด็ดมาก ทีม CU Innovation นะครับ จะทำแอปพลิเคชันขึ้นมา มันจะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า CU Sharing Channel เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่ได้จากการเรียนรู้วิชาต่างๆ รวมไปถึงอยากให้ทุกคนได้เข้าถึงโครงการดีๆครับของทางมหาวิทยาลัย
มีคำถามจากนิสิตฝากมาไปฟังกันเลยครับ
ค่ะ ก็อยากจะถามผู้สมัครที่สมัครมาแค่คนเดียวนะคะ อยากจะถามว่าจะมีวิธีทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ยังไงคะ
ทำงานได้แน่นอนครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วที่บอกว่าไม่รู้จักจริง ๆ เรารู้จักนะครับ เพราะว่าพี่ทำงานในอบจมา 2 ปีแล้วฮะอยากให้ทุกคนน่ะเลือก คนที่ใช่ไม่ใช่ทีมที่ใช่ครับ choose the right one not the right team พูดอย่างนี้ดีกว่า งั้นก็ขอฝากเลยแล้วกันนะครับเพจ CU R เว้นวรรค Innovation เลยนะครับ เพจนี้นะครับ มีนโยบายดีๆ คลิปดีๆ ให้คนได้ติดตามชมกันมากมายเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้สมัครหมายเลข1นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่า
ชื่อเอิร์คครับผมวิศวะปี 3 นะครับ ลงสมัครตำแหน่งนายกสโมสรนิสิตครับ
ชื่อแม็กนะครับจิตวิทยาปี 3 นะครับ ลงสมัครตำแหน่งอุปนายกคนที่ 1 ครับ
แบบนิติศาสตร์ปี 3 ลงสมัครตำแหน่งประธานฝ่ายนิสิตสัมพันธ์ค่ะ
นอนรัฐศาสตร์ปี 3 ค่ะ ลงสมัครตำแหน่งเลขานุการค่ะ
ซินนิเทศปี 3 ครับ สมัครตำแหน่งอุปนายกคนที่ 2 ครับ
จามเศรษฐศาสตร์ปี 3 ค่ะ สมัครตำแหน่งเขรัญญิกค่ะ
ฟินวิทยาปี 3 ครับ สมัครตำแหน่งประธานฝ่ายพัฒนาสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ครับ
นายคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่ 3 นะคะ ลงสมัครตำแหน่งประธานฝ่ายวิชาการค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีก 2 คนที่ยังไม่ได้หยุดตรงนี้ก่อนนะครับครุศาสตร์ปี 3 นะครับ ลงสมัครตำแหน่งประธานฝ่ายกีฬาครับ แล้วก็เจมส์บอนด์คณะเภสัชศาสตร์นะครับ ปี 3 ลงสมัครตำแหน่งประธานฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมครับ
ชื่อพรรคเราก็มีชื่อว่า One Plus ครับผม One Plus มาจากการคิดบวก One Plus มาจากการพัฒนาก้าวหน้า One Plus มาจากการเปิดรับทุกคนเข้ามีส่วนร่วมกับเราครับผม
ก็เราเป็นคนทำงานหลายภาคส่วนแล้วก็มารวมตัวกัน เพราะว่าเราต้องการที่แบบมีความหลากหลายกันในทีมนะครับต้องการคนที่มีความสามารถหลากหลายมาปฏิบัติหน้าที่ให้กับส่วนกลางต่อไปนะครับ
การสอดรับกับนโยบายของเราด้วย
ที่ว่า Joy Plus Joy Us นะครับ
เราจะเปิดโอกาสให้ศิษย์ทุกคณะทุกชั้นปีเข้ามาร่วมงานกับเราได้เลย ตลอดทั้งปีเลย ปกติอบจมันจะปิด ตอนนี้เราเปิดอบจให้คนเข้ามาได้ง่ายมากขึ้นครับผม
เพราะว่าเราจะซื้อกุญแจ
ไม่ใช่ ต่อไปมีนโยบายศูนย์การเรียนรู้ 24 ชั่วโมง เราจะตอบโจทย์เด็กหอด้วย เราจึงจะเพิ่มโอกาสให้กิจกรรมส่วนกลางเนี่ยได้คะแนนหอด้วย
สำหรับชมรมเรามีโครงการ Spon Plus ซึ่งจะเป็นโครงการที่ช่วยกันจัดหาสปอนเซอร์ส่วนกลางให้กับชมรม แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆ ให้กับชมรมอีกหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ
เรื่องสื่อนะครับก็คือเราจะเพิ่มช่องทางสื่อภายในมหาวิทยาลัยนะครับ ให้ทุกภาคส่วนนิสิตทุกภาคส่วนเลย ได้มาประชาสัมพันธ์ตนเอง ผ่านทางเรา
เห็นนโยบายกับแล้วเป็นไงบ้างคะสะพรึงกันเลยทีเดียว
มีคำถามจากนิสิตจุฬามาว่า
แล้วถ้าคนที่ใช้สิทธิ์มันน้อยกว่า 50% ของเด็กจุฬาคิดว่ามันยังถือว่าเป็นประชาธิปไตยอยู่เปล่า
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมองประชาธิปไตยว่าอะไรคะความหมายประชาธิปไตยของคุณมันหมายถึงแค่การเลือกตั้งอย่างเดียวเท่านั้นหรือเปล่า
หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวนี้นะคะ ที่เขากล่าวไว้ว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ใช่ส่วนทั้งหมดของประชาธิปไตยค่ะ แต่ประชาธิปไตยจะขาดการเลือกตั้งไม่ได้ เรารู้สึกว่าอันนี้มันจริงและตรงกับสถานการณ์ของเราในตอนนี้มาก
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันมากขึ้นด้วยในปีนี้เนาะ
ก็อย่าลืมว่าเสียงของคุณสิทธิ์ของคุณมีผลกับการเปลี่ยนแปลงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กับผู้สมัครพรรคหมายเลข2นะคะ แนะนำตัวกันนิดนึงค่ะว่าลงสมัครตำแหน่งอะไรกันบ้างนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อป๊อปวิศวะปี 3 นะครับ สมัครตำแหน่งนายกสโมสรนิสิตครับ
บิวเลียนรัฐศาสตร์ปี 3 ค่ะ สมัครตำแหน่งอุปนายกคนที่ 1 ค่ะ
เอิญอักษรปี 3 ค่ะ สมัครตำแหน่งประธานฝ่ายพัฒนาสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ
แจ็คครุศาสตร์ปี 3 สมัครตำแหน่งเลขานุการครับ
โน้ตจิตวิทยาชั้นปีที่ 3 ผู้สมัครตำแหน่งประธานฝ่ายนิสิตสัมพันธ์ครับ
เตอร์วิศวะปี 3 ครับ ผู้สมัครตำแหน่งอุปนายกคนที่ 2 ครับ
แนทบัญชีปี 3 ผู้สมัครตำแหน่งเฮรัญญิกค่ะ
นัทศิลปกรรมปี 3 ค่ะ ผู้สมัครตำแหน่งประธานฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ
ญี่ปุ่นทันตะปี 3 ผู้สมัครตำแหน่งประธานฝ่ายวิชาการค่ะ
เกวิกีฬาปี 3 ผู้สมัครตำแหน่งประธานฝ่ายกีฬาค่ะ
จริงๆแล้ว 10 คน 10 สไตล์แบบนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยเป็นคนทำงานอยู่แล้วทำกิจกรรมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะส่วนของชมรม หรือว่าจะเป็นส่วนของอบจเอง ดังนั้นทุกคนจะมีมุมมองมีแนวคิดที่หลากหลายมากนะครับ ซึ่งจะเป็น 10 คนที่เรียกได้ว่าจะทำให้อบจปีหน้าเนี่ยมีสีสัน แล้วก็เป็นมุมใหม่ของอบจปีหน้าแน่นอน
มาดูกันว่าเขาจะมีนโยบายอะไรที่จะใช้มาสู้กับพรรคอื่น ๆ บ้างครับ
นโยบายของพวกเรามี 3 ส่วนด้วยกัน สิ่งแรกคือ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ใส่ใจสิ่งเดิม เพิ่มเติมคือคำว่าเพื่อน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ก็คือว่าเราจะมีการจัดกิจกรรมใหม่ ๆ ขึ้น นอกจากนี้ยังมีการจัดห้องกิจกรรม CU Working Space ซึ่งเป็นห้องกิจกรรม 24 ชั่วโมง
ใส่ใจสิ่งเดิมคือเพราะว่ากิจกรรมที่อบจจัดมาเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว และเราก็ปรับให้มันเข้ากับมุมใหม่
ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่มเติมคือคำว่าเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็จะเปิดรับให้นิสิตทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับอบจมากยิ่งขึ้น โดยการเปิดเว็บไซต์ CU Together ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมกิจกรรมของส่วนกลางและชมรมค่ะ และนอกจากนี้ทุกคนยังสามารถมาพูดคุยกับพวกเราผ่าน LINE อบจ ได้
ตอนนี้เรามีคำถามจากทางบ้านฝากมา ไปดูกันเลยครับ
ไม่ก็แบบอยากจะได้มาตรการที่แบบว่าไม่ให้คนจองที่จนคนที่มาไม่สามารถนั่งได้อะไร
จริงๆ ในโครงการนี้เนี่ยได้มีการรณรงค์อยู่แล้วมีรณรงค์ผ่าน Facebook หรือว่าจะเป็นการรณรงค์โดยการติดป้ายว่าแบบเฮ้ยเราแบ่งปันที่อ่านหนังสือกันนะครับเป็นเด็กจุฬาด้วยกันมาอ่านหนังสือช่วงสอบช่วงเดียวกัน ก็ควรจะแบ่งที่อ่านหนังสือกันอะไรอย่างนี้ แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับโน้ตถ้าสมมติเด็กจุฬาอย่างพวกเราเนี่ยไม่ร่วมมือกัน อย่างเช่นไปกินข้าว 3 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ อาจจะเขียน Post-it แปะไว้ว่าเราไปกินข้าวนะจ๊ะ
ก็เอา ID Line แบบโพสแปะไว้ด้วยก็ได้เป็นเบอร์ก็ได้ เอารูปแปะไว้ด้วยก็ได้เขาจะได้รู้ว่าเป็นใคร
ถ้าทำขนาดนั้นก็ <laughs> เขียนว่าโสดด้วยก็ได้ นะครับ
สำหรับช่องทางการติดต่อของพวกเรานะครับ ก็มีเพจมุมใหม่ใน Facebook ก็ไป search ดูกันนะครับ ไปกดไลค์ไปกด Follow หรือติดตามเราได้
และพบกับพวกเรา
มุมใหม่
พวกเรานั้นคือมุมใหม่ พวกเรามุมใหม่และไม่ใช่มุมเดิม จัดที่ห้องพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยานะครับ ที่อาคารพระมิ่งขวัญการศึกษาไทย หรือว่าตึก 2 คณะครุศาสตร์ครับผม ตอน 16:30 น.เป็นต้นไปครับ
มันแน่นอนครับ พูดอย่างนี้เลยดีกว่า
ค่ะ นั่นก็คือพรรคหมายเลข3นะคะ เราได้เห็นผู้สมัครทั้ง3หมายเลขแบบหุยมีความเด็ดดวงแล้วแบบมีเม็ดเด็ดไม่แข็งแบบเฮ้ยเอามางัดสู้กันขนาดนี้ท่านผู้ชมสามารถไปดูเขาได้ที่ไหนคะ
Final Debate ครับ วันที่
28 มีนานี้ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ วันที่
31 มีนาคมนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ